เขาไม่ได้ห้ามว่าให้คุณไม่มา
สวัสดีค่ะ สิพามาเบิ่งป้าทอป้าจำลองนะคะไลฟ์สดเด้อค่ะนี่ค่ะ
เออคนมันอยากขุดคุยอ่ะ คนไม่อยากคนมันอยากขุดขุดคุย แต่ที่นี้ขุดคุยไปแล้วก็แล้วไป อย่ามาขุดคุยใหม่ ตอนนี้เขาขุดมันสำปะหลังไปขาย เขาไม่ได้ใช้ขุดคุย
<laughs> ได้ยินบ่คะป้าจำลองเว้าเพิ่นเว้าตลกเด้อค่ะเว้าตลกเว้าม่วนเว้าหัวเด้อค่ะเพิ่นอารมณ์ดีค่ะป้าจำลองเด้อค่ะ
ยายจ้า
ถูกต้อง
เป็นคนอารมณ์ดีเด้อค่ะ
ค่อยพูดอยู่เขาก็มีสิทธิ์จะมาแต่เราก็มีสิทธิ์ไม่พูด
นี่ค่ะ
ดูป้าจำลองนะคะ
อืมเหมือนยายนี่มาสัมภาษณ์นะยายไม่ให้สัมภาษณ์ใครจะมาสัมภาษณ์ได้
เพิ่นก็บอกอันนักข่าวเด้อค่ะว่ามาก็มาดีๆค่ะ เมื่อมาเวลามาแล้วก็มาถ่ายไปก็ไปลงข่าวบิดเบือนเนาะค่ะเนาะ ลงบ่ตรงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คันผู้ใดมาอยู่นี่มาสัมผัสอยู่นี่ก็ก็สิได้รู้เด้อค่ะว่านักข่าวนี่มาแต่ละช่องนี่ เวลาไปลงก็ลงอย่างหนึ่งเด้อค่ะ แต่เวลามาถามก็
แม่แม่ แม่พรุ่งนี้น่ะหนูไม่ได้มาเด้มาแต่วันเสาร์
ถามแบบตรงๆเด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะ
มานะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้นี่เด้เด้
โอ้ยคือนานมาตั้งแต่ละคอแห้งเป็นผงแม่กิมยงขอนาที
สวัสดีค่ะถาม มันโหลดไม่ค่อยได้นะคะขนาดใช้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า
คอแห้งเป็นผง
เป็นเป็นราย
นี่เด้อค่ะ
แม่ส้ม
เดือนใช่ไหมคะ
เป็นรายเดือน
เอาข่าวบิดเบือนนะค
เป็นรายเดือน
โหลดโหลด
ะ
ถ้า
ไม่ได้
ทำอะไรก็ทำให้มันดีๆหน่อย
ถ้าโปรรายเดือน ส่วนใหญ่โปรมันจะเป็นกิกหรือเปล่าคะไม่ได้เป็นเมกเนาะ
โตหมดทุกคนแล้วเอออยากได้แต่ข่าวอยากได้แต่
รายเดือนมันก็สูงสุดแล้วนะ
นี่เด้อค่ะ
เรตติ้งของ
รายเดือนนะ
อันนี้ช่อง
เจ้าของ ใครๆก็อยาก
เอ ไอ เอส เด้อค่ะนี่
ทีนี้พี่เลยลดมาเหลือ
เอ ไอเอส ก็มาเด้อค่ะนี่
หกร้อยแปดสิบ
พนักงานของเพิ่นเด้อค่ะนี่
พอโทรเข้าบริษัทใหญ่เขาว่าเราโหลด YouTube ไม่ได้เลย
เป็นพนักงาน
ถ้าโปรแต่ก่อนเนาะแบบโปรรายเดือนนะมันจะไม่เป็นเมกถ้าเป็นเมกมันจะไม่ลด
คือเฮียไปตั้งหลาย
นี่ค่ะ
speed
เดือนแล้วมา
แต่ถ้าเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ทำไม
ถ้าแบบเป็นเมกอะ
ไม่รับเลยบอก
เพิ่นมาเขาก็
มัน
มา
เลยพวก
ความเร็วมันจะเยอะ
มา
อัน
เลย
ทำไม
ยูทูบเบอร์
มันไม่ลด
วันนี้
เนาะเพิ่น
speed
พี่เลยเปลี่ยนมาห้าห้าสิบเมก
ก็ถามว่า ขนาดใช้เป็นเดือนอันใช้เดือนละพันกว่าก็ยังบ่โอเด้
ตอนนี้ห้าสิบกิกหรือเปล่าคะถ้าห้าสิบ ห้าสิบกิกถ้าจี บี มันลด speed
ได้หวย
อค่ะก็ยังบ่โอเคเด้อ
มันห้า
ป้ายายอยากได้
ค่ะเน็ต
จี
หวย
ค่ะ
ห้าใช่ไหม
มาเป้หวย
ห้าจี
เพิ่นก็เลย
นะคะ
ใช่ค่ะห้าจี
ถามกัน
ลงเสร็จแล้วก็เข้าไปดู
เว้ากันนะคะนี่
เติมความเร็ว
เข้าไปเบิ่งในครัวอิ่มภู
มันจะเร็ว
แต่
นี่เด้อค่ะ
ความเร็ว
กาบนะคะ
ว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบโหลดไม่ได้เลยช้าแล้วอันนี้มันช้าจริงแต่ว่า
ป้าลอง
YouTube นี่ต้องการลงคลิป พอถ่ายปุ๊บลงคลิปปั๊บ
เออถ้างั้นตอนนี้ลองโทรเข้าเข้าศูนย์ดูหรือยังคะ
ยายเมื่อยไหม
ที่เข้าประจำเลย
มันน่าจะมีโปรที่แบบ
นี่เด้อค่ะ
มันไม่ลด
เพิ่นก็แนะนำ
speed ได้นะ
พอแล้วหวยนะให้เข้าไปดู
เพิ่นก็แนะนำให้เขาไปเด้อค่ะว่า
มันหนึ่งพันบาทนี่มันก็ไม่น่าลดได้นะ
แต่ว่าอย่าใช้เบอร์เดิมใช่ไหม
ให้โทรเข้าศูนย์ใหญ่บ่
ใช้เบอร์เดิม
จ้า
ค่ะ
นี่แล้วนี่เขาก็ใช้อยู่เขาก็มีปัญหาอยู่นี่คนเนี้ย
แต่ว่าเบอร์เดิมมันทำ
เราก็หันมาเบิ่งป้าอันจำลองคืนเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้ เพราะว่าเบอร์เดิมมันจะเปลี่ยนเป็นเน็ตแบบไม่ลด
นี่ค่ะ
speed
ป้าจำลองกำลังโต้กับอัน
เดี๋ยวหนู
เอฟ ซี เด้อค่ะนี่
เบอร์นี้ใช้งานนาน
เบอร์เดิมก็เพิ่งมาใช้ได้เดือน
เพิ่นเสียอารมณ์เสียเด้อค่ะ ที่ว่านักข่าวมามาถ่ายแล้วก็ไปลง
เบอร์เดิม
ศูนย์แปดสอง
บิดเบือนนะคะ เพิ่นก็สูนให้
เบอร์นี้ใช้งานในระบบ
เพิ่นก็สูนแทนลุงพลเด้อค่ะ
เอ เอสนานยังคะ
เอ เอส
ค่ะ
ก็ตั้งแต่เปิดมานะ พี่ก็ใช้
ขนมอะไร
นัก
เอ เอส
ขนม
ข่าว
ตอนนั้นอยู่
อมยิ้ม
มา
เมืองนอกก็เติมเดือนต่อ
เด้อ
สามสี่ช่องเด้อค่ะ
เดือนต่อเดือน
เอาขนม
แต่เบอร์เนี้ย
ค่ะ
อมยิ้มดีกว่าเนาะ
นานแล้วนะ แต่พอมาอยู่เมือง
เพิ่นจะ
เวลา
ไทยตอนนี้เราก็ใช้เป็นเดือนเลย
คุยโทรศัพท์หรือไลฟ์สดนี่มันจะได้อมชุ่มชุ่มชื่นคอเนาะ
พอใช้เป็นเดือนพอใช้เป็นเดือนแล้วทำไม่ได้เราก็ ลดขอลดเขาลง
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งไปทำมาได้สามร้อยห้าสิบแล้วก็มามาทำ
มารถใครคะ เป้
YouTube แล้วก็เพิ่มเป็นหนึ่งพัน
เพราะว่าถ้าเป็นกิกมันลด speed ถ้าหมดห้าสิบกิกมันจะบอกเหลืออยู่ที่
นี่เด้อค่ะ
สามร้อยแปดสิบสี่เค
จังเอากลัวนะ
บีห้าร้อยสิบสอง เค บี มันจะ
สิเหลี่ยมตาหน่อยนึงเด้อค่ะ เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมตาเพราะว่ามันแดดเด้อค่ะแดด
เอาอีเล็ก ติดบ่
สิให้เบิ่งไกลๆเด้อค่ะนี่
บ่ต้องเปิดหมอลำซิ่งได้บ่มันอัดแผ่นคอยแน่
ป้าแตนมาจากอัน แมคโครเด้อค่ะนี่
โอ้ยอีตาอันนี้เนาะ
แม่เดซื้อขนมปังมาเด้อค่ะย่างเข้าไปในบ้านลุงพลแล้วเด้อค่ะนี่
สวัสดีค่ะยายแก้วขอจบแค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
มาจากแมคโครเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
มันเป็นโรงเรียนบ่ได้นี่
ใช้แล้วไม่ได้ผล
นี่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้รถหัวมาใช้เดือนเท่าไหร่เนี่ย
แมงตับเต่าก็ใช้เด้อค่ะใช้สามร้อย สามร้อยกว่าเด้อค่ะนี่ก็ยังแบบ
อันนี้เดี๋ยวจะปิดให้ดีให้ดูนะอันนี้ไวไฟนี่ซื้อของเจ้านี้นะเดือนละร้อย
ไปข้างนอกเห็นบ่ ที่ว่าแมงตับเต่าสิไลฟ์สดบ่ได้เพราะว่ามีกับเป็นกับเน็ตเด้อค่ะ
อันนี้พี่ต้องใช้ไวไฟเขานะเดือนละร้อยเนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนเดิม
เป็นกับเน็ตค่ะ มันถึงไลฟ์สดบ่ได้เด้อค่ะ
ขึ้น สี่จี
ค่ะ
แต่อันนี้ยังโหลดได้นะ ของ
คลิปนี้ก็แมงตับเต่าก็ขอลงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณ
อันนี้อะไร
เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อค่ะที่เข้ามากดติดตามกดซับสไครบ์ให้แมงตับเต่า
ของ เอ ไอ เอส
Channel เนาะค่ะเนาะ
ขาย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ข้อสองเป็นของคุณไทยค่ะข้อหนึ่งจะ